ก็ยังการันตีความเฟี้ยวเขียวทุกบินกับเบนซ์เทพบอลเหมือนเช่นเคยครับ ก็ยังโพดโพบักโมบักแตงกระดอกกระเดียคือเก่าครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่าน สวัสดีสมาชิกทุกท่าน แล้วก็สวัสดีพี่น้องจากสปป.ลาวกันด้วยครับ เยี่ยม สุดยอด หวานชื่นละลื่นคอเหมือนเช่นเคยครับ โอ้โห เป็นสัปดาห์ที่หวานฉ่ำและจำใจมากๆ เมื่อวานนี้ครับ เป็นค่ำคืนที่พาพี่ๆ FC ทุกท่านสมาชิกทุกๆคน เดินทางผลประกอบการสู่ความสำเร็จ ประสบความสำเร็จกันทั่วหน้า ดีอกดีใจกันด้วยครับ ปรบมือให้กับตัวเองหน่อยครับ หวานเจี๊ยบสุดๆครับเมื่อวานนี้ ตั้งแต่รอบบอลไวเจลีกอย่างโกเบ เน้นรอบบอลไวโกเบต่อแรกต่อเต็มหวานฉ่ำและยำใจ และยังไม่หมดแค่นั้น มาสรุปผลงานกันหน่อยครับเมื่อวานนี้ 4 คู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวานนี้ หวานชื่นละลื่นคอครับ หวานฉ่ำๆเลย ไม่ว่าจะเป็นบอลมัดหวานเจี๊ยบ เลสเตอร์หวานเจี๊ยบ สายการบินแอร์เอเชียคู่เลสเตอร์ก็หวานเจี๊ยบ รอบบอลดึกทีมรักทีมชอบ เบอร์หนึ่งในดวงใจเบนเทบอลก็หวานเจี๊ยบ อย่างสิงห์บลูเชลซีพลาดแค่คู่เดียวเท่านั้น เสียดายสุดๆเลยครับ อย่างปืนใหญ่อาร์เซนอล ปืนไม่ทำงานเลยครับ เสมอฟูแล่มไป1-1 บวกลบคูณหารกันแล้ว หน้าช่องก็ยังเห็นผลกำไร หน้าช่องยังหวานฉ่ำและยำใจกันขนาดนี้ ในครอบครัวจะไปเหลืออะไรครับ ไล่มาตั้งแต่รอบบอลไวช่วงเที่ยงบอลเจลีกอย่างโกลเบ ทั้งให้มองครึ่งแรก ให้มองเต็มเกม หวานชื่นละลื่นใจ สายตลาดสดนะครับ สายตลาดนัดของสดของหวานเมื่อวานนี้ 5 ไม้ไม่พลาดสักไม้เลย บวกกับแนวทางประจำวัน ชุดรอบบอลดึกที่วางไว้ให้ ตัว SVIP ตัวขนมหวานทานง่าย บวกกับชุดอัลบั้ม 3 ครับพี่ๆ FC ทุกท่าน ตัว SVIP 40K อย่างทีมรักทีมชอบเบอร์หนึ่งในดวงใจเบนเทบอลอย่างเชลซี บวกมาอีก 40K ตัวขนมหวานทานง่าย 10K อย่างซัสซูโอโลไม่ทำให้ผิดหวัง แค่ตัว SVIP บวกกับตัวขนมหวานทานง่าย บวกไปแล้ว 50K ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ ชุดอัลบั้ม 3 อีก 1 ชุด บวกมาอีก 20K ครับผม อย่างประกอบไปด้วยฟิออเรติน่า เอซัตอักมา และก็ซัตซูโอโลสวยจัดๆและสวยมากๆผลประกอบการค่ำคืนที่ผ่านมาเป็นไปตามบทวิเคราะห์บทวิพากษ์วิจารณ์ที่เบนซ์เทพบอลวางไว้ให้ดีอกดีใจและยินดีกับสมาชิกทุกท่านด้วยที่ติดตามไปนี่แหละครับแนวทางที่เบนซ์คัดสรรและลั่นวาจาว่าจะพาพี่ๆ FC ทุกท่านประสบความสำเร็จและผลประกอบการเราจะเดินทางไปในทิศทางที่บวกพี่ๆที่รับฟังรับชมอยู่ยังไม่เปิดอกเปิดใจเข้ามารีบเลยครับเปิดอกเปิดใจมาอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันกับเบนซ์เทพบอลคำว่าเปิดใจของเบนซ์เทพบอลพี่ๆจะไม่เสียใจไม่เสียดายและสิ่งสำคัญเลยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ สวยจะจัดและสวยมากๆครับดีใจกันด้วยครับปัดขวาไปได้เลยใต้รูปโปรไฟล์มีคำบรรยายนิดนึงอ่านเสียสละเวลานิดนึงอ่านคำบรรยายและพี่ๆ FC ทุกท่านจะเจอประตูสู่ความสำเร็จวันนี้โปรแกรมฟุตบอลอาจจะเบาบางลงไปบ้างพอสมควรแต่เบนซ์คิดวิเคราะห์และคัดสรรมาให้แล้วหน้าช่อง3คู่สวยจะจัดและสวยมากๆเลยไม่รอช้าครับมองไปที่คู่แรกกันก่อนเลยชอบครับวันนี้พวกเขาจะคืนฟอร์มแกร่งและคืนฟอร์มเด็ดแน่นอนอย่างขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดสวยมากครับเอาจริงๆเลยนัดนี้เวสต์แฮมต้องกลับมาคืนฟอร์มเก่งตัวเองได้แล้วกุนซืออย่างโลเปเตกีต้องชนะแล้วเก็บ3แต้มให้ได้แล้วด้วยกระแสโจทย์ที่เปิดมาภาพรวมโมเมนตัมบอกตามตรงครับสวยมากๆและสวยจัดๆถ้าเทียบกันด้วยผลงานและฟอร์มการเล่นช่วงที่ผ่านมาบอกตามตรงครับไม่ว่าเวสต์แฮมหรือวูฟแฮมตันผลงานค่อนข้างที่ผ่านมาค่อนข้างที่จะหลุดออกทะเลไปไกลแต่กระแสภาพรวมโมเมนตัมบวกกับศักยภาพนักเตะวันนี้เชียร์เวสต์แฮมสวยจัดๆและสวยมากๆจะเปิดบ้านเบียดชนะวูฟแฮมตันวานเดอร์เลอร์เก็บ3แต้มไปครอบครองสวยมากครับ ไปมองกันต่อในคู่ที่2เบนขอโฟกัสไปที่ลาลิก้าสเปนให้มองไปที่หน้าบ้านหน้าบอลอย่างเกรตาเฟ่ เกรตาเฟ่วันนี้หน้าบ้านหน้าบอลด้วยโจทย์การบ้านที่เกตาเฟ่เป็นหน้าบ้านหน้าบอลเปิดมาโอกาสกระแสที่จะเก็บ3แต้มแล้วเปิดบ้านชนะเอสปันยอนมีสูงด้วยผลงานและฟอร์มการเล่นเกตาเฟ่ดูเหนือกว่าบวกกับเอสปันยอนในการออกไปเป็นเกมเยือนผลงานค่อนข้างที่จะย่ำแย่เพราะเอสปันยอนผลงานในการออกไปเป็นเกมเยือน10เกมหลังสุดชนะได้แค่เกมเดียวณปัจจุบันค่อนข้างที่จะเละตุ้มเป๊ะมากเชียร์เกตาเฟ่ไม่ทำให้ผิดหวังสวยจะจัดและสวยมากๆปิดท้ายคู่ที่3เบนขอโฟกัสไปที่บอลนอกกระแสอย่างฮอลแลนด์ดิวิชั่น2ให้มองไปที่หน้าบ้านอย่างอาแจกเยาวชนครับ อาแจกเยาวชนวันนี้การันตีจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อย และโอกาสจะเปิดบ้านเบียดชนะเดอะกราฟมีสูงครับ เชียร์อาแจกเยาวชนไปได้เลยครับ เอาตามความเป็นจริงเลยโมเมนตัมกระแสวันนี้ไม่ได้ไหลอาแจกขนาดนั้น แต่ถ้าไปเทียบผลงานและฟอร์มการเล่นเดอะกราฟดูดีกว่าก็ตามจริง แต่ถ้ามองจากผลงานและฟอร์มการเล่น ในการที่เดอะกราฟออกไปเป็นเกมเยือน ผลงานค่อนข้างที่จะย่ำแย่มาก เชียร์อาแจกเยาวชนในบ้านวันนี้จะไม่แพ้เป็นอย่างน้อย นี่คือ 3 คู่หน้าช่องชอบก็จัดจะประหยัดกันทำไมครับเวสต์แฮมยูไนเต็ด เกตาเฟ่ อาจักเยาวชน เพิ่มเติมตัวอื่นๆ นอกเหนือมากกว่านี้ เปิดใจแล้วก็ตามเข้ามาครับ ปัดขวาไปได้เลย ใต้รูปโปรไฟล์มีช่องทางเข้าบ้านเบนซ์เทพบอลอยู่นะครับ เสียสละเวลานิดนึง อ่านคำบรรยาย และพี่ๆ FC ที่รับฟังรับชมอยู่นะตอนนี้ จะเจอประตูสู่ความสำเร็จ ขอให้พี่ FC ทุกท่านดูบอลให้มีความสุข ดูบอลให้สนุกจำคำเบนซ์ไว้ดีๆ มีผู้นำดี มีชัยไปกว่าครึ่ง โชคดีมีชัย โชคชัยมีวัว